Inventory นะหน้านี้ครับ อ่าผมไปอันนี้ดีกว่า วี สิบเจ็ด ดีกว่า สวยดี Inventory หน้านี้ หน้านี้จะมีเรื่อง Product Product จะมีสองแบบครับ เป็น Product Product Variant นะครับ Product กับ Product Variant ให้เลือกใช้นะครับใน Product แต่ละ Product ก็สามารถ set route ได้ครับว่า route จะเป็น buy route จะเป็น manufacturing order แล้วสามารถเซตตรงนี้ BOM ได้ สามารถ set BOM สามารถ put away ได้ครับ สามารถ set reordering rule ได้ สามารถ set quality control ได้ quality point ได้ว่าสินค้าตรงนี้เวลาเข้ามาที่ไหนจะต้องมีการตรวจสอบอะไร คิว ซี หรือเปล่าเนี่ย สามารถเซตได้ตามนี้เลยตาม Odoo นะครับ แล้วก็มีเรื่อง policy policy ประมาณนี้
The things I don't know.
policy อันนี้ recommend นะครับ อันนี้ก็จะกรณีที่เป็น sale sale หน้าเป็น upsell นะครับ สินค้าเทียบเคียงที่ต้องเชียร์อะไรเงี้ยก็สามารถเซตได้ สินค้าตัวนี้ต้องขึ้นโพสต์ไหมขึ้นเว็บไซต์ไหมมี extra media ไหมมีรูปเพิ่มเติมไหมนอกจากรูปนี้รูปเดียวอะไรเงี้ยก็สามารถเซตได้ครับ อันนี้คือตัว Odoo ครับ แล้วก็สามารถทำเป็น ribbon category ของหน้า e-commerce ได้ต่างหากเลยเวลาอยู่ในหน้าหลังบ้านเป็นชื่อแฮมเบอร์เกอร์อยู่หน้าอยู่หน้าบ้านจะอยู่ในหมวดของอ่า food and beverage อะไรเงี้ยไม่ต้องอะไรก็ได้ครับ สามารถเซตอิสระออกจากกันระหว่าง POS point of sale แล้วเว็บอีคอมเมิร์ซทางหลังบ้าน
Show me
อันนี้ข้อนี้ครับ
ending goes.
และส่วน extension ของพวกผมนี่ก็จะเป็นกรณีที่เพิ่ม field เช่นประมาณนี้ครับ
I should be the last.
อ่า inventory ของพวกผมก็จะมีเพิ่ม field พิเศษพิเศษ ขึ้นมาอย่างเช่นสินค้าตรงนี้ครับ โอเค เราก็จะมีคำนี้ครับ มันจะมีคำว่า product group นะครับ QR code ตรงนี้ standard ขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมา inventory ก็จะมีในเรื่องของตัว subject transfer หรือเปล่าเราต้อง subject ไหม แล้วก็จะมีในเรื่องของสินค้าตรงนี้ต้อง compare ไหมเวลาสั่งซื้อ purchase type เป็น purchase ประเภทอะไรเนี่ย พวกนี้ field ประเภทนี้ก็เป็น extension ที่เราทำเพิ่มขึ้นมา ซึ่งเป็น field เพิ่มและมี master ในการ set up ครับ แต่ก็จะมีหลาย field ครับค่อนข้างเยอะอยู่ ก็จะมีพวกนี้พี่ก็จะได้ไปเลย แล้วก็เป็นพวก notify ครับ เป็นเพื่อสินค้าที่หมดอายุ สินค้าที่ไม่ผลิตแล้วอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำ warning ไว้ที่ set up ที่ product master ได้ครับ เพื่อจะเอาไว้ control ในกรณีว่าสินค้าที่ไม่ต้องสั่งซื้อเข้ามาแล้วนะเพราะว่าเป็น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 สินค้าที่ไม่ผลิตแล้วอะไรเงี้ย ก็สามารถ control ได้ ข้อข้อข้อ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็รูปแบบในการ relate ไปที่ BOM ก็คือ one to many ครับ ในสินค้าหนึ่งหนึ่งตัวก็สามารถมีมี BOM ได้หลาย BOM สามารถเขียน BOM ได้หลาย BOM เขียนตัวอย่างเช่น A B C ผมเชื่อว่า BOM วี หนึ่ง วี หนึ่ง โอเค แล้วผมก็เขียนอีกทีเป็น วี สอง วี สอง โอเค สังเกตว่าสินค้า A B C หนึ่ง สอง สาม ผมประกอบด้วย BOM สองตัว เป็น BOM วี หนึ่ง กับ วี สอง อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น one to many ครับ
Goes. Honest, honestly don't.